บี่กันค่ะ สุสานหอย 75 ล้านปีค่ะทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะ มาเที่ยวที่สุสานหอยค่ะ ที่กระบี่ค่ะ
อ๋อ
75 ล้านปีค่ะ
75 ล้านปีค่ะทุกคน วิวและบรรยากาศนะคะ นี่ค่ะ ทะเลค่ะทุกคนค่ะ ทะเลสวยมากค่ะ มาที่สุสานหอยค่ะ 75 ล้านปีแต่ว่า ลงไปดูไม่ได้ค่ะ เป็นอะไรนะป๋า เป็นอะไรนะคลื่นเหรอ หน้ามรสุมลงไปไม่ได้ ก็เลยจะกลับไปอีกที่ค่ะ ไปอ่าวนาง
ไม่ได้ลงไปดูก็ปิด
ไม่ได้ลงไปดูนะที่สุสานหอย เพราะว่า หน้ามรสุมเขาปิดค่ะทุกคนค่ะ ได้แค่มาถ่ายรูปชมวิวค่ะทุกคน จะถึงแล้วหาดอ่าวนางค่ะทุกคน จะถึงแล้วค่ะ ถึงทะเลอ่าวนางแล้วค่ะ ทะเลสวยมากค่ะทุกคน แต่แสงมันจะเยอะค่ะ มันยังแดดอยู่ค่ะทุกคนค่ะ ทะเลค่ะ
หายแล้ว
เรือหางยาวกำลังวิ่งนะคะ ทะเลสวยค่ะ ทะเลอ่าวนางที่กระบี่นะคะทุกคน